ย้อนไปเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ วันครบรอบวันเกิดอายุ ยี่สิบเจ็ด ของหวังอี้ป๋อ และอี้ป๋อ Official ก็ไม่พลาดที่จะลงโพสต์สุขสันต์วันเกิดให้กับอี้ป๋อแบบเท่ๆ โดยภาพการ์ตูนกราฟิกสุดแนว สงสัยผู้จัดทำกราฟิกการ์ตูนนี้ น่าจะเป็นนักออกแบบจากคณะการออกแบบศิลปะสากลสมัยใหม่ เพราะรู้สึกชุดการ์ตูนกราฟิกที่ว่ามาในสไตล์ abstract art ศิลปะนามธรรมที่มองแล้วเหมือนจะเข้าใจ แต่ก็ไม่เข้าใจ สุดท้ายต้องพึ่งพาวิทยายุทธความรู้ทางศิลปะอันน้อยนิดของตัวเองตีความ เพราะมีแค่คนวาดเท่านั้นแหละที่รู้ว่าสื่ออะไร และก็ไม่ยอมเฉลยให้แฟนคลับนั่งฟินกันแบบเข้าใจเข้าใจสักที หนึ่ง ปีผ่านไป แถมคนวาดยังลึกลับ ไม่ระบุชื่อศิลปิน แต่งานดูละมุน ดูตั้งใจในรายละเอียดเหมือนเป็นคนรู้ใจบางคนแน่ๆ อุ๊ย หรือจะเป็นคนที่ใจตรงกับเขานะ และแน่นอนโทนสีเขียวทั้งคลิปนั้นไม่ใช่บังเอิญ เพราะสีเขียวคือสีโปรดของอี้ป๋อ feel เหมือนคนวาดจะรู้ดีเกินเบอร์อีก หรือเขาจะวาดจากหัวใจลงในแท็บเล็ต ภาพนี้เป็นภาพแนวการ์ตูน ที่เต็มไปด้วยความน่ารักและอบอุ่น สื่อถึงการฉลองวันเกิดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีของหวังอี้ป๋อ มีรายละเอียดและความหมายอะไรบ้างในการจัดองค์ประกอบของภาพ คงต้องบรรยายตามความคิดศิลปะของเรานี่แหละ เท่าที่ทำได้ หนึ่ง เริ่มด้วยมือของกัปตันเสือดำเขียนเลข แปดสิบห้า บนหลังมือ อี้ป๋อเกิดวันที่ ห้า เดือน แปด อันนี้ตรงตัว และมือของกัปตันเสือดำถือแว่นขยาย ส่องไปยังตุ๊กตาแมวดำ เอ้ย ไม่ใช่ กัปตันเสือดำนั่งเล่นชิงช้าชิวๆร้องเพลง Happy Birthday สอง มีดอกไม้ออกดอกเป็นเลข ยี่สิบเจ็ด ตรงตัวอี้ป๋ออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สาม ชายที่นั่งอยู่หน้าเค้กเป็นตัวแทนของหวังอี้ป๋อกำลังนั่งดูบรรยากาศแคมปิ้งแบบสบายๆ ใส่หมวกเบสบอล ผมหยิกๆเซอร์ๆ ใส่เสื้อแจ็คเก็ตคลุมสีเขียว กางเกงสีเขียวทหาร สี่ โดยรอบๆบริเวณนั้น มีแอ่งน้ำ มีเต็นท์ มีใบไม้พุ่มไม้ก้อนหิน มีฟิล์มภาพยนตร์ ห้า มีกีตาร์โปร่งพิมพ์อยู่ข้างก้อนหิน ข้างเต็นท์ กีตาร์โปร่งใครเล่นหรอ คงไม่เล่นคนเดียวฟังคนเดียวหรอกมั้ง หก บนโต๊ะอาหารมีเค้กวันเกิด สอง ชั้น ก้อนใหญ่น่ารักมาก และจุดเทียนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ใต้โต๊ะมีถุงมือสีเขียวหนึ่งคู่ มีตะเกียงเจ้าพายุแคมปิ้งอยู่บนโต๊ะด้วย แสดงว่าอยู่ถึงมืดแน่นอน ค้างคืนด้วย อี้ป๋อกลัวความมืดและกลัวผีขั้นสุด ยังไงก็คงไม่อยู่คนเดียวแน่นอน เจ็ด ส่วนหมวกกันน็อกหนึ่งใบที่อยู่ในเต็นท์ของหวังอี้ป๋อแน่นอน แสดงว่ามาด้วยรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เท่ๆ มาคนเดียวเหรอ หรือพาใครซ้อนมาด้วยนะคนที่ชอบแคมปิ้งมากคนนั้นคงไม่พลาดแน่นอน แปด ด้านหน้าแคมปิ้งมีป้ายไม้จุดเช็คอิน ปักป้ายไว้ว่า Happy Birthday ยี่สิบเจ็ด ปีอี้ป๋อ โอ้ย ยังไม่หมด ภาพที่มันชวนฟินแบบงงๆ บนโต๊ะอาหารที่อี้ป๋อนั่งจ้องอยู่ สงสัยจะหิวแล้ว แต่ไม่มีอาหารหรือเครื่องดื่ม แต่ดันมีไพ่แปดโพธิ์ดำกับห้าโพธิ์ดำสองใบวางเรียงหน้าสลอน สงสัย อี้ป๋อจะกินแต่เค้กกับไพ่แคน ไพ่ที่วางไม่ใช่ธรรมดานะ แปด กับ ห้า โพธิ์ดำตรงกับวันเกิด ห้า เดือน แปด ของเจ้าตัวเป๊ะๆ อี้ป๋อบอกไม่ต้องเขียน Happy Birthday หรอกจ้า วางไพ่ให้รู้ว่ารักเขาก็พอ แถมเป็นโพธิ์ดำอีก หรือจะสื่อว่า รักที่มีเงื่อนงำ หรือความสัมพันธ์ที่ยังไม่เปิดเผย เช่น ความสัมพันธ์ที่มีความลับ รักนี้มันลึก ดำมืด และที่ถอนตัวยากกว่าไพ่ ก็ความหลงใหลในตัวนายนั่นแหละอี้ป๋อ จะเอาอาหารไปเสิร์ฟก็ไม่รู้จะวางตรงไหน มีแต่ความหมายเต็มไปหมด คำพูด สุขสันต์วันเกิด มันธรรมดาเกินไปสำหรับอี้ป๋อ จึงมอบการ์ตูนแทนความในใจ แค่ภาพก็เหมือนกระซิบว่า ยังคิดถึงวันนั้นเสมอ การ์ตูนก็น่ารักแต่คนที่รับไปยิ่งน่ารักกว่า